สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ส่งมอบคอมพิวเตอร์และวางแผนพัฒนาโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ รวมถึงพัฒนาห้องสมุดสีเขียวให้กับโรงเรียนบ้านจอหอจังหวัดนครราชสีมา โดยผู้ว่าการ PEA ถือโอกาสถ่ายทอดวิธีคิด การเรียนรู้และพัฒนาตนเองจนประสบความสำเร็จให้กับน้องๆนักเรียนค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการห้องสมุดสีเขียว โดยการส่งมอบคอมพิวเตอร์และหนังสือต่างๆ ให้กับห้องสมุด โรงเรียนบ้านจอหอ จังหวัดนครราชสีมา พร้อมทั้งเยี่ยมชมอาคารเรียน รวมถึงรับฟังปัญหาและความต้องการการสนับสนุนอุปกรณ์ และโครงสร้างพื้นฐานด้านการศึกษา ตลอดจนการพัฒนาทักษะแก่เด็กนักเรียน พร้อมกันนี้ผู้ว่าการ PEA ยังได้ถ่ายทอดวิธีคิดและแนวทางการศึกษาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนได้เติบโตเป็นพลังในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต โดยเน้นย้ำให้หมั่นฝึกฝน พัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือ Self Learning ตลอดเวลา และสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่จากแหล่งเรียนรู้มากมายบนโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งทาง PEA พร้อมสนับสนุนในสิ่งที่จำเป็นต่อการเสริมสร้างขีดความสามารถในการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนให้แก่เยาวชน
การเรียนรู้ของเด็กๆที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเนี่ยนะครับ การเรียนรู้เนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ โดยเฉพาะการพัฒนาด้วยตัวเองเนี่ย จะอยู่ ที่ไหน จะอยู่ตำแหน่งใดบนโลกนี้สามารถเรียนรู้ได้ไปตลอดชีวิต anytime anywhere เพราะการที่จะเรียนรู้ในสิ่งนี้เนี่ย speed เรื่องความไวทางด้านของการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็ต้องมีให้กับ ให้กับเด็กเช่นเดียวกัน
สำหรับการสนับสนุนโครงสร้างทางการศึกษาผ่านอุปกรณ์และเทคโนโลยีต่างๆ อาทิ คอมพิวเตอร์ ห้องสมุดสีเขียวในโรงเรียนบ้านจอหอ ถือเป็นโอกาสสำคัญในการได้เรียนรู้ความต้องการแท้จริงของนักเรียน โดยมุ่งหวังให้โรงเรียนบ้านจอหอ เป็นโมเดลต้นแบบส่งเสริมองค์ความรู้ และการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ก่อนขยายไปสู่โรงเรียนอื่นๆ เพื่อยกระดับการศึกษาไทยต่อไป
การพัฒนาระบบการศึกษาถือเป็นหนึ่งในวิสัยทัศน์ของ PEA ที่มีเป้าหมายในการให้แสงสว่างครบทุกมิติ ทั้งระบบไฟฟ้า การมีระบบนิเวศที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ต่อยอดได้ตลอดชีวิต ซึ่งตอบโจทย์การพัฒนาคนของประเทศให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ